เมื่อคุณสปินหมด หรือคุณต้องการเพิ่มสปิน แนะนำร้านนี้เลยเฟิร์ส ไม่โกง ไม่เกรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมจะสอนทำดูว่ามันได้จริงหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมาสอนทักคุยกับเขานั่นเองนะฮะ โอเค นี่ครับ แบบทุกคนพูดยังไงก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมจะพิมพ์อย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าผมคิดคำพูดไม่ออก โอเค ตอนนี้เราก็รอเวลาจนจนกว่าเขาจะทักมานะฮะ รอให้เขามันขึ้นมาก่อนนะครับทุกคน นี่เขาตอบมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะพิมพ์เนาะ นี่ แล้วเขาก็บอกครับ เออ เอา เดี๋ยวเราจะพูดไปว่าหนึ่งร้อยกึ๊บจัดไป โอเค นะ ก็หลังจากนั้นเราต้องทำยังไงวะ คือ เออ เราต้องพูดไปอย่างนี้นะ เราก็จะพิมพ์ว่า นี่จัดไปนะฮะ กิ้ง นี่ครับ เขาก็จะตอบแชทมาอย่างนี้เนาะทุกคน แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอเขาทักเสร็จก่อน รอเขาตอบก่อนนะทุกคน นี่ครับ เออ โอเค นะ
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราหลังจากนั้นเราก็ไปเลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอ
ไปที่เกมเลย คนเราก็มาอยู่กันในเกมนะ ให้กดไปที่มุมขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้กดไปตรงนี้นะ แล้วก็กด เอ่อ ตรงนี้เลย เชิญเพื่อน เราก็กดไปที่สีเขียวนะฮะ แล้วก็ เออ มันรอขึ้นตรงนี้ก่อน ก็กดแชทตรงนี้เลย ฟึบ แล้วเราก็จะส่งให้เฟิร์สนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันติดหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันจะมาหรือเปล่า เราก็รอไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ my god เนี่ย พอเขาพิมพ์เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะส่ง นี่ครับ รออีก สามสี่ วินาทีเท่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมาในเกมนะ เดี๋ยวรอก่อน ดูนะ แล้วผมแบบไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน โอเค ทุกคน ตอนนี้มันก็มาแล้วนะทุกคน แล้วก็จะบวกสามสิบตรงนี้ แล้วเราก็สามารถ นี่ครับ นี่ มันก็จะส่งมารัวๆอย่างนี้นะ นี่ครับ มันก็จะส่งมาอย่างนี้นะทุกคน ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ เก้าสิบสปิน เพิ่มอีก เก้าสิบสปินนะ ก็จะ ก็นะ บอกแล้วว่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ นี่ครับ อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่าง
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care Heaven won't take me back. I'll throw away my
โอเคนะครับเอาละครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ที่ติดด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาในเกม minecraft ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับเพราะคนกดไลค์ครบถึงสิบไลค์กันแล้วโอเคถ้าวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมานะฮะซึ่งเราจะมาตกแต่งโครงบ้านให้สมบูรณ์แบบแล้วเราจะมาตกแต่งใน อี พี สุดท้ายคือ อี พี สามโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปดูกันเลยนะครับโอเค ก็บอกเลยว่าแบบนี้มันแท้เกินนะน้องๆคือไม่ได้เทพหรอกคือแบบผมชำนาญการไม่ได้ชำนาญนะแต่ว่าแบบ คิดถึงนะก็นะในที่สุดผมก็ทำให้แบบคนกดไลค์ถึงเกินแล้วแหละมันเกินแล้วนะทุกคนแบบผมขอแค่สิบไลค์มันเกินไปแล้วก็ต้องขอบคุณคนดูแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับที่ช่วยกันให้ผมมาถึงสี่ร้อยห้าสิบ subscriber นะถึงจะไม่เยอะสำหรับ คนดูแต่มันจะเยอะสำหรับผมมากก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับที่ช่วยกันมาไกลขนาดนี้นะก็เดี๋ยวอาจจะได้ stream เทสแทนอย่างเต็มตัวแล้วนะผมอาจจะกลับมา stream อีกครั้งก็น่าจะวันตอนปิดเทอมนะฮะรอกันรอกันได้เลยนะสำหรับคลิปเกม Free Fire นะซึ่งตอนนี้ผมอาจจะมาเล่นเกม Among Us กันให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็รอกันไปเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะ cast เกมนี้นะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาจริงๆนะเพราะว่ามันผมไม่รู้ว่า ยังไงเนาะเพราะว่าผมแบบไม่มีเพื่อนเล่นเนาะผมไม่มีเพื่อนเล่นจริงๆอ่ะผมเหงาอ่ะ นะก็ถ้าผมจะเล่นคือเล่นไม่ได้นะเพราะว่ามันยังสอบอยู่นะก็ตอนนี้ใครที่กำลังสอบอยู่นะก็ตั้งใจสอบไปด้วยรวมถึงผมนะฮะซึ่งผมต้องทำให้ดีที่สุดนะผมบอกกับตัวเองด้วยท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อย่าติดเกมเหมือนผมกันละกันพอดีว่าผมก็ไม่ได้ติดเกมนะจะมาช่วยคลิปให้มันคลิปจบสักทีเนาะก็จะมีแค่คลิปเดียวนะฮะเดี๋ยวน้องๆก็จะถามพี่ว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ลงคลิปอ่ะมาแค่แป๊บเดียวแล้วไปแล้วเหรอพี่ มาแค่นี้แหละครับทุกคนเพราะว่าผมขี้เกียจตัดต่อด้วยนะ มันเสียเวลาจะจัดซึ่งตอนนี้เราก็สร้างมาแครบนานมากเลยเด้อ เออนี่มันก็นานจริงๆเลยกับการสร้างเออ โอเคเราก็น่าจะได้บ้านสไตล์หรูแล้วนะครับก่อน โอเคนะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยสิ่งนี้เลยนะครับก็เราจะมาต่อด้วยกระจกอะไร ถ้าเออผมว่าผมเอาเป็นกระจกสีฟ้าไหมเผื่อมันจะ work อะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ งั้นผมเปลี่ยนกระจกดีกว่าผมว่าผมขอเปลี่ยนเป็นกระจกสีอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะใช้ได้เพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ดูนี่นะฮะก็อันนี้คือผมยังไม่ตกแต่งพื้นนะผมบอกแล้วว่าถ้าจะดูคลิปตกแต่งไปดู อี พี หน้านะฮะก็ขอเหมือนเดิมนะสิบไลค์เหมือนเดิมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะผมจะได้มาทำต่ออีกจะทำให้จบไปเลยนะก็ Minecraft จะไม่มีเอาชีวิตรอดเหมือนกับคนอื่นๆนะผมจะทำแนวสร้างบ้านอะไรประมาณนี้เนาะแล้วให้คนกดไลค์เยอะๆเพื่อให้ผมเนี่ยทำต่อต่อนะฮะเป็น part เนาะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำคลิปนะฮะโอเคมาแล้วนะฮะสำหรับกระจกโง่ๆซึ่งผมก็แบบก็อย่าลืมนะขายของอีกแล้วมานะก็ฝากไปถึงร้านค้าเติมสปิน เออปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะของเฟิร์สนะฮะก็สามารถไปไปไปคุยกับเขาได้นะทาง Messenger หรือ Messenger ถ้าทุกคนถ้าสมมติว่าบางคนไม่เคยเล่นเนี่ยจะไม่รู้นะ Messenger ก็คือมันเป็นแอปแชทในบนเออไอ้นี่นะ บนอะไรนะบน บน Facebook นะเป็นแอปแชทคุยกันนั่นเองนะฮะก็บอกพี่มันคืออะไรช่วยบอกผมทีสิก็เลยบอกผมจะบอกนี่แหละนะทุกคนจะได้รู้เอ้ย Messenger อยู่ไหนนะแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนะทุกคนสามารถไปได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม Coin Master ก็สามารถไปสอบถามคุยกับเขาได้เลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าเขาก็แบบอยากเกาะพี่ดังเองอะเออคือคือแบบเขาอยากได้เงินมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะไปคุยกับเขาเอาเองกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะ ผมก็แบบไม่เคยทำอย่างนี้นะผมก็จะได้แบบได้สปอนเซอร์สักทีนะคะ จากจากสปอนเซอร์เพื่อนนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆไปเลย เคมาต่อกันหืมโคตรเจ๋ง เอาล่ะแล้วก็ได้บ้านสุดเจ๋งแมวกันแล้วนะครับ ต่อมาเลยเราก็มาต่อรั้วกันเลยปุ๊บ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  นะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะบอกเลยว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ก็ อืม
เอาอีกแล้วเหรอเวลาเนี่ยขอเวลาทุกคนนะทุกคนขอปรับก่อนโอเคฟ้ากลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่าเป็นการขายของครั้งแรกในชีวิตของผมที่แบบนะไอ้เฟิร์สมันขอมานะเดี๋ยวก็ทำให้แล้วกันแบบพอดีว่าเพื่อนผมมันอยากเกาะผมดังเองอ่ะไอ้เฟิร์สบอกนะก็คนดูมันไปไกลแล้วเนาะไอ้เฟิร์สอะมันก็เจ๋งแมวเหลือเกิน แต่ว่าผมว่าจะทำยังไงกับตรงเนี้ย ผมว่าไม่ได้ละผมต้องทำให้ดีที่สุดเอาละประตูสองบานตรงนี้ จุกรู เอาละนะครับน้องๆตอนนี้เราก็จะเออ อืมแป๊บนึงทุกคนคือบอกผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าผมจะมาตกแต่งบ้านต่อนะซึ่งเราแค่ต่อโครงสร้างให้มันดูเรียบๆนะแล้วมันจะกลายเป็นโมเดลที่สวยนะแต่ผมว่ามันไม่หรูสำหรับคนที่สร้างเป็นหรอกครับเพราะว่าเขาสร้างเป็นเขาจะสร้างหรูหรูกว่าผมอีกเป็นสองเท่าเชื่อปะผมคิดอย่างนั้นนะแต่ผมว่ามันแปลกๆผมว่ามันแคบเกินไปนะอันนี้ก็คือเราจะสร้างแบบชุยๆนะทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่สร้างอย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงผมสร้างอย่างนี้เพราะว่าพื้นที่ของบ้านมันไม่พอผมจะสร้างแบบรีบๆทำไมเหรอถ้าน้องๆอยากจะสร้างแบบพี่นะก็สร้างให้มันกว้างกว่านี้นะเพราะว่าพี่แค่สร้างให้น้องๆแบบดูแบบมาก่อนไงเผื่อน้องๆอยากจะไปสร้างไงผมบอกเลยว่ารู้สึกว่าบ้านแม่มันรูรกๆยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเติมกระจกให้ก็แล้วกัน พอดีว่าเหมือนบ้านจะรกๆไปหน่อยนะ อันนี้ก็จะเตียงนอนตรงนี้เลยนะหืมสุดยอดเลยตื่นมานี่แบบ เออ ก็สามารถลงไปว่ายน้ำได้จริงๆมันทำได้ดีกว่านี้นะแต่ผมขี้เกียจทำมันเสียเวลา นะ บอกเลยว่าโคตรเสียเวลาจัดๆไม่รู้จะมาทำอะไรไม่รู้จะมาทำไมนะทุกคน ผมขอทำเออเออหลังคาแบบ ชุยๆแบบรีบๆเลยนะเพราะว่าผมจะ เนี่ยก็คือช่วงการถ่ายคลิปตอนเวลากลางคืนนั่นเองนะแล้วกลับมาถึงคอนเทนต์เดิมได้สักทีนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้แคสเกมตอนดึกมานานมากนะนี่ก็ไม่ดึกนะ ตอนนี้ก็ประมาณแค่หนึ่งทุ่มเองนะฮะทุกคนก็ถ้าสมมติว่ามีคนมาดูเมื่อเช้าแล้วเห็นสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันหนึ่งทุ่มอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถึงมันยังหนึ่งทุ่มอยู่นะฮะ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังแคสเกมอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้โอเค ปุ๊บปุ๊บอืมเสร็จ ปักปักปีปี ปุ๊บ ปุ๊บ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 โอเครู้สึกว่ามันจะเป็นอาคารใหญ่แล้วล่ะผมว่ามันเป็นอาคารแบบ โอ้ my god ว้าวสุดยอดไปเลยลูกพี่เอาละทุกคนผมผมว่ามันน่าจะได้แล้วนะ ก็ก่อนอื่นเลยดีครับก่อนมันจะติดบั๊กเราก็จะทำหลังคาให้มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพื่อเราจะได้เออหัวไม่ติดนั่นเองนะครับ เอาละจังหวะที่เราจะทำให้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เอออีกนิดเดียวใช่ไหมใช่มันแน่นอนอยู่แล้วเจ้าหนู อืมผมว่าผมติดพากย์เสียงไปหน่อยนะทุกคน ก็ ไม่ใช่ใครหรอกครับผมเองแหละเป็นคนพากย์ เอาละก็จบไปแล้วนะสำหรับบ้านที่ดูดีมีออร่าที่น่าจะดูดีขึ้นมา ดูดีมานิดนึง นะ โอเคนะครับใครก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับสตีฟนะ ก็ก็ก็ถ้าใครชอบนี่ก็แบบ ช่วยกันกระทืบไลค์เกินสิบไลค์ตามเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย